สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Easy Life My Way ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ห้องอาหารนะคะ
คืออะไรพะแนงเหรอ sorry
วันนี้มารับประทานอาหารมื้อกลางวันกับน้องค่ะ
พะแนงอันนี้พะแนงโอ้พะแนงเนื้อน่ากินมาก
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะทุกคน ช่วงเย็นก็จะกลับโคราชแล้วค่ะ อาหารก็มีให้เลือกรับประทานหลายเมนูเลยนะคะทุกคน จำชื่อเมนูไม่ได้เลยค่ะ
ซุปเห็ด ซอส
อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้นะคะ ซอสคาโบนาร่า อันนี้ก็จะเป็นขนมปังค่ะทุกคน ขนมปัง
เอาให้สะใจนะอืม
อันนี้ก็จะเป็นซุปนะคะ
สวัสดีค่ะน่ากินมาก <laughs>
อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะทุกคน มียำมีสลัดด้วยค่ะ นี่นะคะทุกคน น่ากินมากๆเลย มีกาแฟด้วยค่ะ กาแฟร้อน ชาร้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมของหวานนะคะ มีขนมเค้ก มีขนมเค้กหลากหลายให้เลือกเลยค่ะ แล้วก็มีผลไม้ด้วยค่ะ แตงโม สับปะรด แก้วมังกรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งใสนะคะทุกคน น่ากินมากๆ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ คือวันนี้เรามาเร็วนะคะทุกคน เรารีบมาเลยค่ะ มากับน้องสองคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่เราตักมานะคะทุกคน มีซุป มีขนมปังค่ะ ที่เราตักมาก็จะเป็นพะแนงเนื้อนะคะทุกคน กับซี่โครงหมูอบนะคะทุกคน อร่อยมาก รสชาติดีมากๆเลยค่ะอันนี้ก็ซุปเห็ดร้อนๆค่ะ มุมนี้ก็จะเป็น ชาร้อนกับกาแฟร้อนนะคะทุกคน
โอเค
ชาหอมมากๆเลยค่ะทุกคนชาร้อน อันนี้ก็จะเป็นกาแฟร้อนค่ะ
กะระยะผิด ชากับกาแฟนั้นทีเดียวอืม
กาแฟก็หอมเหมือนกันนะคะ
คล้ายๆกันเลยเอาใส่นมนิดนึง หรือว่าจะไม่ใส่นมดีใส่นมแหละ ชาร้อน อืม พอ
นี่นะคะก็ กาแฟหอมๆนะคะ ขนมเค้กน่ารักน่ารักชิ้นเล็กๆน่ารักน่ารักมากเลยค่ะ ก็หลังจาก รับประทาน อาหารกลางวันแล้วนะคะ เราก็จะไป วัดใหญ่ชัยมงคลกับน้องค่ะ ไปไหว้พระที่วัดนะคะ ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะคะทุกคน ก็มีเวลาไม่มากนะคะ แต่ก็ได้มีโอกาสมาไหว้พระนะคะ เมื่อวานนี้เราก็ ไปที่วัดชัยวัฒนารามมานะคะ วันนี้ก็มาที่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะทุกคน อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยร้อน ก็เข้าไปไหว้พระข้างในนะคะทุกคน สวยงามมากเลยข้างใน ตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะทุกคน อากาศดีมากๆ สวยงามมากๆค่ะทุกคน เวลาน้อยนะคะ มีเวลาน้อย ก็เดินไม่ทั่วหรอกค่ะ บริเวณวัดก็กว้างนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมาก วัดใหญ่ชัยมงคลนี่ก็เคยมา สามครั้งนี้แล้วค่ะทุกคน ครั้งนี้ก็ ก็ประทับใจทุกครั้งที่มาเลยค่ะ มาที่พระนครศรีอยุธยา ประทับใจทุกครั้งเลยค่ะเพื่อนๆ เสียดายมากเลยนะคะ วันนี้ที่เวลาน้อย ไม่ได้เดินทั่วบริเวณวัดเลยค่ะเพื่อนๆ จุดนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายของที่ระลึกนะคะทุกคน มีสินค้าให้เลือกมากมายเลยค่ะ ของที่ระลึกนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นศาลาท่าน้ำนะคะทุกคน มีเต่าเยอะมากเลยค่ะ สามารถให้อาหารเต่าได้นะคะ ก็จะเป็นกล้วยค่ะทุกคน ก็เอาไม้เสียบกับกล้วยนะคะ แล้วก็ป้อนให้น้องเต่าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ